สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ มื้อนี้มาเจอกัน อี พี สองจ้า อี พี สองคือหยังบ่จ้า อี พี สองสาวอ้วนจะมาพาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวเด้อจ้าเด้อ เนื้อแดดเดียว เฮ็ดจั่งใด เป็นวิธีใด กะมาดูกันเลยจ้า นี่จ้า เนื้อเพิ่นจะแล่มาให้เรียบร้อยแล้วจ้าหมู่เจ้า เฮากะมาแล่อีกจ้า เพราะว่าบางเทื่อมันอาจจะชิ้นใหญ่แม่นบ่ค่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นมันบ่ท่อกันจั่งซี้นะจ้า สาวอ้วนก็เลยต้องมาแล่ใหม่นะจ้าเด้อ มันจะเป็นเนื้อส่วน อ่า ส่วนที่มันอ่อนๆน่ะจ้า อาจจะเป็นตรงขาหลังหรือว่าเป็นเนื้อติดมันน่ะจ้า แต่ว่าส่วนนี้แม่ค้าเพิ่นสิเลือกมาให้เราแล้วจ้า เพราะว่าสาวอ้วนไปเอานำเพิ่นประจำแม่นบ่จ้า สาวอ้วนก็สิมาแล่ออก คือถ้าสมมุติว่ามันใหญ่เราก็มาเอาออกอีก แต่บางคนถ้าสมมุติว่ามันมาเป็นก้อนจั่งซี้นะจ้า ถ้ามันเป็นก้อนเราก็มา มาแล่เอาจั่งซี้นะจ้า ตามความเหมาะสมที่เราจะเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ ประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วจ้า หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเด้อ เฮาก็จะไปหมักเด้อจ้าเด้อ เราก็ใส่กระเทียม สามเกลอจ้า กระเทียม อ่า รากผักชี แล้วก็เม็ดพริกไทยจ้า เสร็จแล้วเราไปปรุงกันเลยจ้า นี่นะจ้า ก่อนอื่นเราก็ใส่พริกไทยจ้า พริกไทย ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็ น้ำตาลจ้า ผงปรุงรสจ้า ผงนัวจ้า ซีอิ๊วขาวด้วยจ้าเด้อ อันนี้ปรุงตามชอบเด้อจ้า แต่ว่าสาวอ้วนปรุงแบบนี้เด้อจ้าเด้อ ไผมักจั่งใดก็ปรุงจั่งซั้นจ้า อันนี้ซอสหอยจ้า แล้วก็เราก็จะใส่ซอส ซอสนั่นนะจ้า ซอส ซอสฟ้าน้ำตาลจ้า ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สาวอ้วนจะใส่ไข่ไปนำนะจ้า คลิป คลิปหมูแดดเดียวนะจ้า ก็ใส่ไปลงจ้า แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งนะจ้า ลืม เพื่อความนัวจ้า เพื่อความนิ่มนะจ้า เสร็จแล้วเราก็คนจ้า อันนี้แล้วแต่คนสิใส่บ่ใส่เด้อจ้าเด้อ ไข่น่ะ แต่ว่าสาวอ้วนมักใส่นะจ้า เพราะว่าหนึ่งมันจะทำให้เนื้อเฮานิ่มขึ้นนะจ้า มันจะกลมกล่อม มันสิจะบอกสิมันแล้วซะจ้า อือ มันก็จะนิ่มขึ้นแล้วก็กลมกล่อมจ้า นี่ละจ้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเด้อจ้าเด้อ แล้วก็นำไปตากได้เลยจ้า มันเข้ากัน คลิปนี้ก็พอแค่นี้จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ เนื้อแดดเดียวเสร็จแล้ว